อาหารจานเด็ดสำหรับคนที่ชอบกินเหล้าเมากลับมาแล้ว ขอหน่อยขออีกหน่อย ขอหน่อยขออีกหน่อยขอกันบ่อยๆไม่ค่อยเกรงใจ เลิกงานก็ไปบ้านเพื่อนไปเยี่ยมเยือนเพื่อนฝูงกันหน่อย ไม่ค่อยจะมีเวลาจะมาเฮฮางานการมารัดตัวนะเข้าครัวแม่อีหนูเข้าครัวเด้เข้าครัวแม่อีหนูเข้าครัวเสียงเคียงรัวเสียงสากระทบ กับครก รับแปลฝีมือยอดเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเพื่อนฝูงต่างชมดมกลิ่นยังรู้ว่าอร่อยเลยกินกันบ่อยเลยบ่นบ่อยๆขอหน่อยขออีกหน่อย ขอหน่อยขออีกหน่อยละของมันอร่อยเลยขอบ่อยหน่อยนะ แซ่บหลายวะ ลำแท้ๆร่อยยังหู้เลย เนื้อวัวก็หมดไปเนื้อไก่ก็ไม่เหลือเลยอย่ากันนั้นเลยคงไม่เคยมีใครนึกถึง คนอยู่ในครัว ทำตัวเป็นเกลียว กับแก้มหมดแล้วทอ รองเท้าแตะคงจะดีเอาสิคราวนี้จะอร่อยอีกไหมพริกไทยแล้วก็เทียมใส่ไปหั่นรองเท้าใส่เป็นชิ้นแทนเนื้อคราวนี้แหละมีเหลือเฟือทำเผื่อเอาไว้หลายจานรับประทานให้เต็มที่เลยนะ โอ้ยนี่นั่นยังมันหยาบแจ๊ะหยาบว่า เสียงเงียบกันไปพักใหญ่นั่งเคี้ยวกันไปแล้วมองหน้ากันไปเนื้ออะไรว่าทำไมเหนียวจังแต่ยังอะไรเหมือนเดิมเลยนะ มันวิเศษแล้วก็เยี่ยมไปเลยต่ออยากจะถามว่าเนื้ออะไรก็อยากจะรู้ว่าเนื้ออะไรนั่นยังไงที่พวกแกใส่มา ขอหน่อยขออีกหน่อย ขอหน่อยขออีกหน่อยละของมันอร่อยเลยขอบ่อยหน่อยนะ ขอหน่อยขออีกหน่อย ขอหน่อยขออีกหน่อยละของมันอร่อยเลยขอบ่อยหน่อยนะเฮ้ยขอหน่อยขออีกหน่อยเด้ขอหน่อยขออีกหน่อยละของมันอร่อยเลยขอบ่อยหน่อยนะ เอาสักจานไหม